กำลังจะมาลองครับดูครับคันนี้เลยฮะนี่ครับโอ้โห อย่างโคตรเฟี้ยวอย่างเท่ครับดูดิครับ
อันนี้ผมแสดงให้ดูก่อนนะครับ หลายๆคลิปที่ใครเคยทำครับ เวลาสลูปถ้าสำเนียงเราไม่ได้ เขาจะไม่ให้เราไป
อืม
คือหลังคาสลูปจะไม่เปิด
ครับ
ทีนี้ผมจะสั่งแบบ สำเนียงที่ผมถนัด
โอเค
ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
เปิดหลังคา
โอ้โห
สั่งให้ถูก keyword สั่งให้ถูก keyword ของเขา
เราก็พูดไทย
ใช่ ผมเอาเท้าจากเบรก ผมแตะปุ๊บเข้าไปเลยนะครับ
อืม
เขาปลดเบรกมือให้อัตโนมัติ
โอ้
แล้วอันนี้นะครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างกันคือ
โอ้โหโอ้โห โอ้ โห ตอนนี้ฮะเรามาออกบูธนะครับแล้วก็ เราจะไปหัดเนี่ยไปลองขับรถ MG นะฮะเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงไปเลย น้องๆเขามารับถึงที่นี่เลยนะครับเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ <laughs> กำลังจะมาลองครับดูครับคันนี้เลยฮะนี่ครับโอ้โห อย่างโคตรเฟี้ยวอย่างเท่ครับดูดิครับ โอ้คันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะลองขับดูนะฮะ
ผมขายรถครับค่ารถร้าน อะไรขึ้นไม่เป็นไรเรามีหน้าร้าน มีเงินเดือนบัญชี ไม่มีขายบัญชีครับผมที่
ที่อื่น ของป่ามีอยู่
นี่ฮะเดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วฮะ โอเคสีเหลืองครับ นี่เราขับมาแล้วครับนี่เข้ามาในรถนะฮะตอนนี้ก็ระบบ สุดยอดมากครับแนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับผม
ผมเซลบอยครับผม MG ชัยภูมิครับ
เซลบอย MG ชัยภูมิข้างหลังเป็นใครครับข้างหลังครับ
น้องยังครับ
น้องยังนะฮะ <laughs> โอเคแนะนำระบบเลยพี่
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำระบบก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อน ผมเซลบอย MG ชัยภูมินะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายแล้วก็ขออนุญาตพา test drive ในวันนี้นะครับ คืออันดับแรกนะครับ ผมจะ test ในระบบของตัวเข็มขัดนิรภัยก่อนนะครับ ของเรานะครับ ถ้าพี่สตาร์ทรถแล้วนะครับ ถ้าไม่คาดเข็มขัดนิรภัยรถคันนี้จะไม่ให้ไปไหนเลยนะครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้มีรถอยู่ด้านหน้าผมนะครับ ทีนี้ผมจะใส่เกียร์ครับ ใส่เกียร์เดินหน้านะ ผมไม่คาดเข็มขัดนะครับ
โอ้โหไม่คาดเข็มขัด
ไม่ให้ไปนะครับ
safety สุดยอดมากเลยอ่ะ
ไม่ให้ไปนะครับ
พี่ไม่กลัวมันไปเหรอครับเนี่ย
ใส่เกียร์ถอยนะครับ เหมือนกันนะครับ
โอ้โห
ไม่ให้ไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น safety นะครับ เพื่อบังคับให้คนขับคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตราบใดที่คนขับไม่อยากคาด แล้วมาด้านหลังแบบนี้นะครับ เสียบลงไป เขาปลดล็อกให้
ครับ
แต่ ถุงลมนิรภัยอาจจะไม่ทำงาน
โอเคเราต้องคาดผมต้องคาดนะเนี่ย
นะครับ
ผมก็ต้องคาดด้วยฝั่งนี้ครับ
คาดได้ครับ ไม่คาดมันก็
อ๋อโอเค
ร้องเตือน
เราต้องคาดครับผมเพื่อความปลอดภัยครับโอเค
โอเค ทีนี้ ผมจะคาดเข็มขัดแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะมีเบรกมือไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดว่าพี่คาดแล้ว เราใส่เกียร์นะครับ สมมติตอนนี้ผมใส่เกียร์ถอยหลัง ผมเอาเท้าจากเบรก ผมแตะปุ๊บเข้าไปเลยนะครับ
อืม
เขาปลดเบรกมือให้อัตโนมัติ
โอ้
แล้วอันนี้นะครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างกันคือ เบรกมือออโต้โฮนะครับ ตัวเนี้ย เวลาเราจอดติดไฟแดง หรือว่าอะไรงี้เราไม่ต้องไป เหยียบเบรกค้าง
ครับผม
แต่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ถ้าไม่คาดก็ไม่ทำงาน
ครับผม
กดไปได้เลยครับ ไฟสีส้มขึ้นนะครับ
อืม อืม
ทีนี้ผมจะใส่เกียร์แล้วผมจะเดินหน้าไปนะครับ ผมจะเดินหน้าไป แล้วผมหยุดปุ๊บ
อืม
ตัว P ขึ้นเป็น P สีเขียว
ครับ
นะครับ ปล่อยเท้าออกจากเบรกเลยครับ
ครับผม
รถไม่ไหล
โอ
สมมติผมใส่เกียร์ถอยหลัง
้อัตโนมัติเลยนี่หว่า
ผมสมมติผมใส่เกียร์ถอยหลัง ผมใส่เกียร์ถอยหลังขับไปปุ๊บจอดปั๊บ นะครับปล่อยเท้าครับ ไม่ไหลครับ
อืม
safety แล้วตัวนี้นะครับอยู่ได้10นาทีสำหรับเบรกมือออโต้โฮนะครับ
ครับ
อยู่ได้10นาที เราคงไม่ติดไฟแดงถึงกับ10นาทีนะพี่ตอนเป็นไฟแดง
ครับผม
ถ้าเกิดว่ากรณีเราไปจอด เซเว่นซื้อของ
อืมอืม
แฟนลงไปซื้อของพี่อยู่บนรถเราใช้ออโต้โฮอยู่แต่มันเกิน10นาทีปุ๊บเนี่ยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มันจะตัดไปเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้ทันทีเลย เป็น safety อีกหนึ่งชั้น
อ๋อ โอเค
นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก้านที่เยอะแยะมากมายอยู่ข้างรถเนี่ยไฟเลี้ยวอยู่ซ้ายนะครับ
อืม
เปิดปิดอัตโนมัติ
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ใช่ไฟสูงต่ำอัตโนมัติ
ครับ
นะครับ ด้านล่างจะเป็นก้านของ Cruise Control นะครับ
ครับ
ควบคุมความเร็วนะครับแบบอัตโนมัติแต่ไม่ใช่แบบแปรผันที่
ครับผม
จะ ขับตามข้างหน้าอยู่ตามข้างหน้าไม่ใช่นะครับ
ครับผม
จะมีในส่วนของ MGHS เท่านั้นนะครับ
อืม
ด้านซ้ายเป็นที่ปัดน้ำฝน เฮ้ยด้านขวานะครับเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบนี้ครับ
ครับ อืม
แล้วก็ รถคันนี้อย่างที่ผมบอกครับ เขามี safety เยอะแล้ว ถุงลมนิรภัยมี6ลูก
ครับ
1 2 3 4 แล้วก็ม่าน
โอ้โห
6 ลูก 8 จุด คันนี้เป็นตัวท็อปมีหลังคาสลูป
ครับ
นะครับฮัลโหล MG
สวัสดี
โอ้โห
แต่เวลาสั่งเขาจะต้องสั่งแบบไม่มีใครพูดนะครับเดี๋ยวนะครับ
โอเคครับผม
ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
เปิดสลูป นะ
อะไรคะ
อันนี้ผมแสดงให้ดูก่อนนะครับ หลาย ๆ คลิปที่ใครเคยทำครับ เวลาสลูปถ้าสำเนียงเราไม่ได้ เขาจะไม่ให้เราไป
อืม
คือหลังคาสลูปจะไม่เปิด
ครับ
ทีนี้ผมจะสั่งแบบสำเนียงที่ผมถนัด
โอเค
ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
เปิดหลังคา
โอ้โห
สั่งให้ถูก keyword สั่งให้ถูก keyword ของเขา
เราก็พูดไทย
ใช่ครับ
ก็ได้เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องไปพูดภาษาอังกฤษเลยลมเสีย
ใช่ครับ ฮัลโหล MG
เอ้า เปิดได้ด้วยเหรอ
เปิดได้
ได้ครับ ได้
โอ้ยเอาเลย
เดี๋ยวผมอันนี้ก่อนนะ
ฉันอยู่นี่
ปิดหลังคา
ยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะ
เวลาสั่งเปิดเขาเปิดม่านให้ เวลาปิดตัวนี้ม่านไม่ใช่ม่านไฟฟ้า ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อน เพราะว่าตัวม่านตัวเนี้ยเขาเปรียบเสมือนกับตัวหลังคาให้เราอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ZS HS เนี่ยเขาจะเป็นม่านหลังคาขนาดยาว 90% ของหลังคา ตัวนั้นจะเป็นม่านแบบผ้า
ครับ
เวลาเปิดไปปุ๊บเขาจะม้วน แล้วเวลาดึงกลับเขาก็จะดึงกลับมาให้
อืม
มันจะเป็นม่าน
โอเคครับเยี่ยมเลยครับโอเคยังไม่ออกไปไหนเลยยังว้าวแล้วครับ
พี่ไปลองเถอะ
อ่า
พี่จะเฝ้าร้าน
เดี๋ยวเราลุยครับ
อ๋อ โอเค ได้
ได้สั่งเขา
โอเค
ปึ๊บปึ๊บอันนี้ขอบมันก็ขอบเท่าไหร่ขอบ17ป่ะ
เดิมทุกอย่างพี่ ใช่ครับ 17 ครับผม
17เลยครับขอบโอ้โหนิ่มครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางแล้วนะครับ
อันนี้ผมจะเปิดไฟเลี้ยว
ชอบหน้าจอมีทุกอย่าง
เนี่ยไฟเลี้ยวนะถ้าเกิดว่ามันช้า ความเร็วช้าแล้วความเร็วต่ำมันจะขึ้นให้เราเห็นแบบนี้พี่เนี่ย แล้วขอบฟุตบาทอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้ผมถามพี่ก่อนมีใคร ออโต้ปกติหรือเกียร์ไดนะครับ ทีนี้ ผมจะให้พี่สัมผัสว่าถ้าผมเปลี่ยนมาเป็นโหมดสปอร์ต เครื่องมันจะมีอาการกระตุกมีอะไรไหมนะครับ ว่าการเปลี่ยนเกียร์มัน smooth ไหมนะครับ ดึงเข้าหาตัวหนึ่งครั้งนะครับ เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตหน้าจอเปลี่ยนเสียงท่อเปลี่ยนนะครับ เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ของแท้เลยครับเมืองร้อยด่านครับเราของแท้ครับเราของแท้เนี่ย ไม่ต้องว่าอะไรครับเนี่ยชัยภูมิเมืองร้อยด่านของแท้ครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ผมคาดเข็มขัดแล้วนะพี่ แล้วก่อนอ้าว โอ้นี่ว่าเรียกเรา
ไม่ยุ่งกับเรา
ไม่ยุ่งกับเราหรอกเราไปต่อ
โอเค
นี่ครับวันนี้ของแท้ครับชัยภูมิของแท้ครับต้องมีด่านครับผม
พี่ก็เรียกพี่ด้วยนะ
โอ้ระบบความปลอดภัยสุดยอดมากครับผม เยี่ยมเลยเมื่อกี้ครับเยี่ยมเลยครับ หัวใจแทบวายครับเมื่อกี้หัวใจแทบวายครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้โห
นี่ครับ อันนี้คือสลาลมช่วงล่าง ให้ลูกค้าดูว่า
นี่นะครับเราก็ จะมาลองขับเองนะฮะตอนนี้พี่เขาทดลองเมื่อกี้โอ้โหเสียวมากครับเมื่อกี้ครับโคตรเฟี้ยวครับระบบปลอดภัยดีมากๆครับผมเดี๋ยวเราจะลองขับเองนะครับ นี่ฮะอันนี้เราขึ้นมาเองนะครับ เมื่อกี้พี่เขาพา ซิ่งนะฮะตอนนี้เราจะขับเองนะฮะ เอาเข็มพรคุณถือกล้องนะฮะ
โอ้ชีวิต
อ๋อปรับเบาะไงครับไฟฟ้าหรือว่า
ไฟฟ้าครับพี่ ถ้าตัวท็อปจะเป็นไฟฟ้า
กดตรงไหนมาครับไฟฟ้า
อยู่ด้านข้างอย่างเดียวเลยพี่
อ๋อ
ถ้าตัวแนวตรงจะเป็นปรับ N
อ๋อปึ๊บปึ๊บ
นั่นปรับสูง มีตัวดัดหลังด้วยนะพี่ คันนี้
นะครับ
ครับผม
ต้องปลดไหมครับ
คาดเข็มขัดครับ
ลืมดูถ้าไม่คาดไม่ไป
<laughs> ถ้าไม่คาดไม่ไป แต่เราสามารถ ถ้าใกล้ๆ สมมุติว่าจะขับเข้าบ้านแค่นี้ เราปลดเขาลงได้
อืม
กดลงปุ๊บเขาก็จะปลดเบรกมือให้ ขับได้
โอเคอันนี้คือปลดต้องปลดก็คือปลดลงนี้
ใส่เกียร์ก็ไปได้เลยครับ ถ้าคาดเข็มขัดแล้วครับผม
ใส่เกียร์กดตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ บีบแล้วดึงมาให้สุดเลยพี่
โอเค
นี่แหละครับ เดินหน้า
อันอ๋อที่ปัดน้ำฝนไฟเลี้ยวอยู่เนี่ยโอ้
ลง <laughs> อาจจะมีหลงนิดนึง
ไฟเลี้ยวครับ โอ้ไฟเลี้ยวฝั่งนี้
อีขาวน้อยปิวก็งานนี้แล้ววะ
<laughs>
ไปขาวน้อยปิวเพราะไอ้เหลืองนี่แหละ
เออนิ่มเนาะ
ครับ
ก็มันก็ปื๊ดอยู่นะครับปื๊ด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 อยู่
น่า ถ้าเรากดปุ๊บ มันก็จะเหมือนกับเรียกมันมา แต่ถ้าผมจะเป็นคนที่แบบว่า ออกตัวเบาๆ แต่ถ้าอยู่บนถนนแล้วไม่เบาเท่าไหร่
ผมขึ้นปั๊บผมชอบปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ๋อได้อยู่ครับ
รอบก็จะค่อยๆมาพี่
ตอนนี้นะครับเราก็ test มาเรียบร้อยแล้วครับ MG ครับก็ ระบบค่อนข้างดีครับแล้วก็ ผมว่ามันล้ำนะครับอะไรที่มันใหม่ๆมันโอเคมากผมชอบตรงนี้ครับซันรูฟนี่ฮะซันรูฟตรงนี้มากเลยครับผม เนี่ยมันโอเคมากๆครับผม นี่ฮะเรามาชมเครื่องกันหน่อยครับโอ้โห เครื่องใหญ่มากครับเนี่ยโอ้โหเครื่องโคตรใหญ่ครับเนี่ย 1.5 เป็นเครื่องใหญ่จัง1.5 เครื่องใหญ่มากๆ
เครื่อง CVT เลย
CVT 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 ครับ มันแตกต่างจากเครื่องอื่นยังไงครับคำว่า CVT อะครับ
ตัวนี้ CVT กับมันจะต่างกันกับเครื่องตัวเกียร์ torque
อืม
คือน้ำหนักตัวเครื่องมันจะเบา
ครับ
เพราะอะไร เพราะมันไม่มีพวกเฟือง ถ้าเกิดว่าเกียร์
อืม
torque มันจะเป็นในระบบของพวกเฟือง
ครับ
มันจะใช้ชิ้นส่วนที่จะเป็น
ครับ
ในส่วนของเฟืองซะส่วนใหญ่
ครับ
แต่ถ้าพวกเกียร์ CVT เนี่ย มันไม่ได้ใช้เฟือง น้ำหนักมันเบากว่า
อืมครับ
ครับผม
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง